ทศมบดินทร์ปิ่นจักรี สดุดีพระทรงยศแผ่ไพศาล พระเกียรติก้องแซ่ซ้องบวรการ ทรงบันดาลให้เกิดสุขทั่วแคว้นไทย ปวงประชานบบังคมพระทรงศรี บารมีปกพาลาผ่องฟ้าใส สุขเกษมเปรมปรีก้องเกริกไกร พระทรงชัยขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพุทธเจ้านายปัญญาชูพานิช ผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจร คณะผู้บริหาร และข้าราชการ สำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจร กระทรวงคมนาคม